สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับนี่ครับ ลูกเพาะนะครับนี่ ลูกป้อนครับไม่ใช่ลูกเพาะ ลูกป้อนนะครับ เป็นเกล็ดแก้วนะครับ เกล็ดแก้วหมอใหม่กับด่างเนาะ ก็วันนี้ก็ส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ว่าชอบลูกป้อนนะครับนี่ครับเอามาป้อนครับ ผมป้อนให้นะครับ ป้อนให้กินอาหารเป็นนะครับ เอาไปเล่นไว้ เอาไว้ไว้ปล่อยเล่นอยู่ ในบ้านในอะไรได้นะครับนี่ นี่ครับ ด่างสวยมากครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเล่นได้ครับ ในกินอาหารเป็นแล้วนะฮะ นี่ สวยๆ ทรงยอดครับทรงยอด <laughs> เขาก็จะเชื่องหน่อยครับ เพิ่งตื่นนอนเลย ครับเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับนี่ครับลูกป้อนนะครับ ข้อดีของลูกป้อนเลยนะครับเชื่องครับไม่ดิ้น นี่ครับ บินเขาก็บินไปนิดหน่อยแล้วเขามาหาครับเขาหิวเขาอะไรเราเคยเอาอาหาร แต่ ทำลูกป้อนเราต้องเล่นนะครับนะครับสมมติว่าเลิกงานทำงานหรืออยู่บ้านเนี่ยเราต้องเล่นเขาบ่อยๆแล้วเขาจะเชื่อง นี่ครับ ครับเล่นแบบ เขาจะรู้อะครับ เนี่ยตัวเนี้ยขออาหารเนี่ยกระพือปีกขออาหาร สวยๆครับเชื่องเชื่อง สำหรับไอ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจลูกป้อนนะครับ ก็ ติดต่อมาครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ นะครับฟาร์มในบ้านนะครับนกเขาใหญ่แฟนซี นี่ครับ ชุดนี้น่าจะเป็นหนึ่งกุก โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามเลยครับ สวัสดีครับ